มาตีปลาช่อนนะครับเจอคอก <laughs> เอาคันปลาช่อนนี่เนี่ยชุดงานอุปกรณ์ปลาช่อนทั้งนั้น ดูคันครับ มันจะเด้งไหมนะสองท่อนด้วย <laughs> โอ้โห ขาวหัวแดงฮะเหยื่อในตำนาน ทำงานซะ <laughs> นี่ครับชมหน้าของเราครับคุณหมอรูปหล่อ เสพซะ
เสพซะ
ไม่เคยได้เจอหน้ากันมากี่ปีว่าไป
หายอยู่
<laughs> แม่ยังเก่งเหมือนเดิมว่ะยังหมานเหมือนเดิม แน่นอน เรามาดูตัวปลากันก่อนตอนนี้ขาวหัวแดงนะครับ ซีดี แมกนัม แม่ เอาแน่งหน้านี้เนี่ยโอ้โห เอาเอาไป โอ้โหใส่ดีใส่ดี
โอ้โห
ฮะ
เอาอยู่เฮ้ย
เอาอยู่ แน่นอน
พันสี่ร้อย
พันสี่ร้อย
รอคาร้อย
ลอกห้าร้อยโอเคไม่ได้เกี่ยวกับที่ลอกนะครับ อุปกรณ์ ถูกๆแต่ปลากัดได้เหมือนกันนะครับ โอเคสุดยอด